ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้ปิดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วฮะก็ไม่ต้องมีใครอกหัก
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าหลายคนแบบว่า อกหักกับภาพนั้น แสงอาทิตย์ตกทำ
ไม่แต่ผมก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วเออแสงอุ้ยโทษฮะแสงอาทิตย์ตกก็เป็นลงช่วงวันเกิดก็เป็นวันเกิดผมแล้ววันเกิดเขาอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไรผมก็เปิดอยู่แล้วเพราะว่าในชีวิตประจำวันผมก็ ไปไหนมาไหนไปทานข้าวอะไรก็ปกติทุกอย่าง
ไปแถวไหนคะไม่เห็น
ไม่บอกฮะ
ที่อยู่เหรอคะ
หิวค่ะ
จริงๆเราตัดสินใจนานไหมคะลี่เพราะว่าแบบเป็นรูปแรกที่เราลงอะไรแบบนี้
ครับ ผมว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจนานนะเพราะว่าในในทุกครั้งที่เวลาออกสื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็บอกทุกคนตลอดว่าผมมีอยู่แล้วครับผมเพียงแค่ว่ามันไม่ได้ผ่านว่าไม่ได้คิดว่าเราจะควรจะเปิดหรือไม่ควรดีเพราะว่าใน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 เรื่องของชีวิตส่วนตัวมันก็มีของเขานะฮะใน
อืม ค่ะ
part ของเขาเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาว่าเขาโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม เออจริงๆเขาโอเคไหมกับการที่แบบพอเปิดตัวปุ๊บจะโดนจับตามองโดนเปิดวงเปิดวัดต่าง
แต่มันก็
ก็โอเคนะเขาเขากับผมก็มองว่ามันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าในในชีวิตเราก็ใช้ชีวิตกันปกติอยู่แล้วไปเที่ยวไปกินข้าวอะไรปกติฮะ
แต่ว่ายังมีการแบบไม่ได้แท็กแล้วก็แบบว่าเหมือนไม่ให้รู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ๆอืม
ก็
อันนี้ตั้งใจใช่ไหม
ก็ทุกคนก็ตามหากันอยู่แล้ว
เออ
เอออันจริงหลายคนบอกว่าทำไมแบบเปิดแล้วยัง
ฮะ
ไม่ทำไม่บอกไปเลยเออ
ยังไม่แบบไม่เต็มที่ยังไม่เต็มร้อย
ไม่มันก็เออเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาอาจจะไม่โอเคหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะโอเคซึ่งมันก็ต้องคุยกัน
จริงๆลีก็กลัวกังวลว่าหลายคนจะไปเปิดวาร์ปเขา
ก็ กังวลไหมเหรอว่าเรื่องเปิดวาร์ปก็ผมว่ามันก็โดนกันทุกคนอยู่แล้วแหละอืม
แล้วเขากังวลไหม
ก็ไม่นะฮะก็เหมือนเราคุยกันก่อนแล้วก็โอเค
แล้วเขาใจกับการที่การที่แบบเปิดตัวครั้งนี้เขาโอเค
มันก็เป็นการให้เกียรติเขาดีผมก็รู้สึกว่าการให้เกียรติกันมันก็สำคัญเหมือนกัน
ตอนที่เขามาคบกับเราแล้วเป็นแฟนกันเขารู้ไหมว่าการเป็นแฟนลีก็จะต้องโดนแบบว่าคนอยากรู้ว่าเป็นใครอะไรยังไง
ต่อให้เขาคบกับใครในวงการมันก็ทั้งนั้นแหละครับผมว่ามันไม่ใช่แค่ผมหรอก
ซึ่งแปลว่าเขาเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
อืม
อะไรนะฮะ
เขาเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นเลย
เขาเข้าใจอยู่แล้วครับ
หลังจากนี้เราจะได้เห็นกันมากขึ้นไหมคะลีเพราะว่าลงรูปแรกไปแล้ว feedback มัน
เออจะมีโอกาสแบบเห็นเห็นรูปเต็มๆไหมอ่ะ
จะไม่ได้แสงและเงาจะไม่ได้แสงและ
ก็เยอะ
มันโอ้ยถามสะเขินเลยมันก็
เงา
มันก็แล้วแต่สถาเอ่อสถานการณ์ละกันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแล้วแต่ความเหมาะสมละกันครับ
หลาย เออ
อืม
ต้องรอวันพิเศษอย่างนี้เหรอ
ไม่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 จำเป็นอย่างนั้นครับ
หรือว่าทุกวันคือวันพิเศษ
ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ
ไม่ได้หรอ
ครับ
ก็ลืมไปเนี่ย
มีคนมีมีคนทายถูกหรือยังไงที่เขาหาหากันเลยอ่ะ
เอ้ยผมไม่ได้ตามเลยผมไม่ได้ตามเลยแต่ว่าในในโซเชียลของเขาคนก็น่าจะหากันเจออยู่แล้วแหละ
เออ
ในส่วนของลีลงได้แล้วในส่วนของเขาสามารถโพสต์ลงได้ภายในไอจีเขาเลย
ผมไม่เคยปิดกั้นเรื่องนี้เลยนะผมก็คือเขาอยากทำอะไรก็อิสระของเขาเลยตั้งแต่แรกแล้วครับ
แต่เขาก็ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
อืม
เขาก็
ที่จะได้ไปดู
<laughs> ไม่ต้องดูหรอกไม่ต้องดูไม่ต้องไปหาดูหรอกฮะ
เออ
เออ
แต่แต่จริงๆการลงมือขออนุญาตผู้ใหญ่ก่อนนะครับเพราะว่าทางค่ายก็
คือในส่วนนี้ผมว่าด้วยวัยผมสามสิบแล้วอะผมว่าผมโตแล้วแล้วก็แฟนคลับของผมเองก็โชคดีที่เข้าใจในความเป็นมนุษย์เหมือนกันผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งทุกคนก็เป็นแค่คนคนหนึ่งแล้วผมว่าเขาให้เกียรติผมในสิ่งนี้
ค่ะ
แล้วเขาก็ support ผมในสิ่งนี้ผมว่าผมก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ขออะไรแต่ว่าทางที่ค่ายเขาไม่ได้ห้ามอยู่แล้วกับเรื่องนี้ฮะ
เรียกว่าสามสิบแล้วเปิดตัวได้
ผมว่ามันโตแล้วเนาะสามสิบอะมันก็ไม่ใช่แบบเด็กๆอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วฮะ
สิบ
เออ
แต่ลีลาต้านั้นพอเราเปิดมาปุ๊บหลายคนก็ตกใจที่ย้อนกลับไปคำถามแรกเลยนะรู้สึกว่าหืม
แต่ผมอะไม่แปลกใจนะเพราะผมก็บอกทุกคนอยู่แล้วว่าผมมี
ไอตอน เออ
เออ
ใช่
เออ
ตัวเรตติ้งตกไหมพอเห็นเป็นตัวเป็นตนแล้วว่า
เออกลัวไหม
ผมว่ายุคนี้มันมีมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะเนาะเออเรื่องของเรตติ้งอะไรบางอย่างมันบางทีเราดูกันที่ผลงานซะมากกว่าผมว่าโชคดีที่คนสมัยเนี้ยเวลาเขาเสพสื่อหรือว่าอะไรเขาก็แยกได้ว่าอันไหนคือชีวิตจริงอันไหนคือเรื่องของการทำงานไหนคือบทละคร
อืม
อันไหนคือ part ของวาไรตี้อะไรเงี้ยเขาเข้าใจได้ฮะ
อืม
แฟนๆว่าไงบ้างฮะ
อะไรฮะ
แฟนๆว่าไงบ้าง
happy มากฮะแฟนๆผมเออหนุ่มมาลีทุกคนก็คอยสนับสนุนผมเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม เออและในแง่ที่เราตั้งแต่เราคบเขามาในแง่การแสดงของเราเราค่อนข้างเป็นพระเอกที่เนื้อหอมแล้วก็จูบจริงตรงจุดนี้เขามี
ฮะ ครับผม
complain comment ยังไงบ้างที่ผ่านมา
ก็เป็นเรื่องของงานครับเขาก็เข้าใจเพราะว่าพอเสร็จงานปุ๊บเราก็ไม่ได้ไปต่อไปต่อยอดอะไรอยู่แล้ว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 ในการทำงานของเราคือเวลาสมมติเราจะจูบหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องขออนุญาตน้องอยู่แล้วแบบเอ้ยน้องพี่ขออนุญาตนะพี่พี่ขออนุญาตนะอะไรเงี้ยหมายถึงนักแสดงที่เล่นด้วยนะฮะ
อ่า
อืม
แล้วอย่างเขาเราต้องมีเล่าให้เขาฟังไหมว่า
ต้อง ต้องขอเขาไหมคะ
<laughs> ก็แล้วแต่เคสครับ
แสดงว่ามันก็มีผลจากการที่เขาดูผลงานเราตลอด
มันมันก็มีไหมมันก็ นิดเดียวฮะเขาค่อนข้างเข้าใจในส่วน
เขาห่วงไหม
อ่า
ก็ก็มีบ้างผมว่าธรรมดาแหละ ผมก็ห่วงเขาเหมือนกันไม่ใช่ว่า
อืม
เออ
เขาแค่ห่วงผมอะไรเงี้ย
อ่าแล้วในส่วนของ love scene เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเล่นดูเสมือนจริง
ฮะ
ตรงนี้เขามีมีแบบว่าแค่นี้พอนะอย่าแบบเออแอะ
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีเขาเข้าใจอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของงานนะ
ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มีหมายถึงว่าผมไม่มีหรือไม่บอกเขา
เออ บอกเขาไหมว่าเออเดี๋ยวมันจะต้องมีอย่างแค่นี้มันจะต้องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะมี
ก็มีบอกก็มีบอกฮะ
เออ
แต่ก็บอกบอกไม่ทั้งหมดอยู่แล้ว
ไม่แหละถ้าเขาไปเจอเองที่เห็นในจออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ว่าอะ
อ่าฮะ ก็ รับสภาพอ่ะ
เออ
เคยเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหมทำไมเราถึงพูดกันอ๋อ
ไม่มีมันยังไม่มีก็พูดตอนนี้ก็พูดได้เพราะมันยังไม่มียัง
ยังเนาะ
กูชอบ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ยังยังยังไม่โดน
ตรงนี้พูด
ยังไม่มี
เรียกว่ายังไม่โดน
อ๋อแสดงว่าก็คือเคลียร์เป็นเคสๆไป
<laughs> แต่มันยังไม่มีมันยังไม่มีฮะ
เคสไปเคส
เออเพราะว่าที่ผ่านมาเราเป็นพระเอกตัวบึตัวเต็งไอ้ตัวเต็งของทีม
ครับ
เอ็ม ที วีเรื่อง
ฮะ
love scene เราก็มายืนหนึ่ง
มันก็ มันก็ใช่ครับ <laughs> มันก็ใช่ครับแต่ว่ามุมกล้องก็มีอะไรมันก็มีเยอะแยะ
เออ
แต่น้อย
อะไรนะแต่น้อย อันนี้เขามากี่ปีแล้วอ่ะ
ก็ สักพักหนึ่งเลยฮะ น่าจะ ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
อืม โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
ครับค
โอเค
ะ
รับ
ลีหล่อจังเลยลูก
อ้าว
คิดถึงจังเลยสวัสดีครับ
คิดถึงจังเลยลูก
ครับ
ไอ้อินเสิร์ตนิดนึงนะอินเสิร์ตก่อน
ต้องจากต้องจากว่า